กลม ต้มเปื่อยหรือยัง
เปื่อยแล้ว เดี๋ยวพามาดู เอามาอยากเห็นมา จะเปิดหม้อให้ดู ว้าวเป็นไง ระวังนะ ร้อน เข้ามาดูใกล้ๆ นี่ ไส้มะเฟืองครับ จะเป็นท่อยาวๆอย่างนี้เลย เห็นนะ ระวังระวังหน่อย นี่เปื่อยเรียบร้อยแล้ว ขึ้น ปากหนามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแดงแป๊บเดี๋ยวนะขึ้นได้เลยเนี่ย เปื่อยแล้วเนี่ย เข้ามาดูใกล้ๆได้นะ นะน่ากินปะ เราก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน่ากิน นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย พันแทนานะ น่ากินวะอันเนี้ยนะ ไปทำลาบนะ ผมว่าแม่งน่าจะโอเคมากเลย กลิ่นหอมมันออก นี่ใส่มะเฟือง ใส่มะเฟือง โอ้ใส่มะเฟือง ฮึบ เปื่อยๆใหม่ๆเลยดูดิ น่ากินนะ เฮ้ย นะ ตอนนี้พร้อมให้บริการแล้วครับ 15.00 น. ครับผู้การต้มแซ่บบริการอยู่ที่คลองถมอำเภอบ้านผือนานิยมจังหวัดอุดรนะ มาได้เลยนะ ยังคงขีดละ 30 บาทอยู่นะครับ สามารถมาเลือกได้ทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วก็ส่งให้แม่ค้า แม่ค้าก็จะขึ้นตาช่างฮะตาช่างก็จะบอกราคานะครับ แล้วก็เราก็จะบริการให้เลยทันทีหั่นฟรีปรุงฟรีมีน้ำจิ้ม อยากได้อะไร อยากแยกเนื้อแยกน้ำอยากได้น้ำต้มขมเปรี้ยว หรือไปจิ้มน้ำจิ้ม ขอแค่บอกเดี๋ยวจัดให้ เป็นถุงด้านล่างนะครับ ผมแม่ค้าจะทำทิ้งไว้ให้นะครับเป็นเครื่องในวัวรวมถุงละ 50 บาท มีเปรี้ยวมีขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้ม ลาบ ลาบ 50 ต้มก็ 50 นะครับ แล้วแต่โอกาสแม่ค้าเผลอก็อาจจะเป็นพ่อค้าเนี่ยแหละลด <laughs> อุ้ยน่ากินมาดูดิ เนี่ยพอเปิดแล้วมาแล้วแบบเจอแบบแดงๆ สวยๆ ใหม่ๆ อย่างเงี้ย ใจมันฟูนะเว้ย ดูดิ น่ากินวะใจฟูเลยอะ ไปขึ้นของก่อน